เป็นหยังหลายบ่ หม่องอื่นกว้างๆมีนอนบ่นอน ต้องมาเจาะจงนอนหม่องฉัน บ่ต้องมาเฮ็ดหน้าตาแบบนี้ แล้วฉันสิปูผ้าปูที่นอนเนี่ย ฉันก็บ่ได้ปู ออกไปก่อนให้ปูผ้าปูที่นอนแล้วก่อน แล้วก็ขนก็มาติดนำหน้านำตาฉัน บ่ต้องมาเฮ็ดหนีหน้าใส่มาเฮ็ดบ่ไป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  ไปเร็วๆ หม้องอื่นมีบักกว้างบ่นอน เจาะจงหม้องฉันอย่างเดียวเลย แล้วก็นอนหม้องเทิงหัวกูนำ บ่ไคมึงก็บ่เหยียบหัวกูโลดเนาะ ออกไปก่อนสิปูผ้าปูที่นอน เปิดประตูห้องบ่ได้ เปิดปุ๊บโดดขึ้นเตียงปั๊บ มานอนเทิงหัวกูปุ๊บ ที่ปูที่นอนน่ะสิปูผ้าปูที่นอนเนี่ยมันบ่ได้ปูนี่ ลุก